อืมพี่น้องเอ้ย หกโมงแล้วเด้พี่น้องเอ้ย แต่แดดยัง ยังจ้าอยู่ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีวันพุธเนาะ วันพุธวันที่สิบสอง อ่าตอนแลงเนาะวันที่สิบสองอ่าเดือนมิถุนายนเนาะพี่น้อง หรือว่าเดือนหกสากลเองเนาะพี่น้อง แล้วเด้พี่น้องเอ้ยไถนานี่ก็ จ้างเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแล้ว ไถมื้อเดียวเลย จ้างก็แม่นหาหมู่ก็แม่นเนาะวานหาหมู่เนาะแบบ ให้ให้มันก็ให้บ่ได้หลาย ให้ บ่ส่ำค่าแรงส่ำ คนรับจ้างทั่วไปดอก เพราะว่าหมู่ไก่เคยเล่นเคยกินนำกันเนาะ ก็เลย มันก็เลยไถให้ เฮ็ดให้ สบายดีเด้อพี่น้องท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะ ไก่ตัดผมให้เลยพี่น้อง <laughs> ตัดผมใหม่เลย มันน่ะมันยาวไก่ก็เลยตัด แล้วเบิดเลยนี่เขตแดนหน้าพี่น้องนี่ แดนหน้านี่แล้วเบิดเลย อ่า อันนี้ก็สิแม่นเกิบหมู่มันปะ <laughs> ไถนาแล้วก็ปะ บางคนก็ถามเนาะ ว่าถ้าพ่อไปไส อ่าน้องเขยไปไสน้องชายไปไสเนาะ คือ บ่าวสิงห์ก็ไปกรุงเทพแต่พู้นแหละเนาะพี่น้องแต่ปีกายปีแล้วพู้นแหละ บ่าวสิงห์ก็ ส่วนอีพ่อก็ เลาก็สิไปไทยเนาะ แต่ตอนนี้เลาทันได้ไปเนาะตอนนี้เลายังอยู่ อ่า เรือน อั่นเอื้อยเลาเนาะอยู่เรือนเอื้อยเลาหั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้เลาก็เตรียมตัวแล้วเพราะว่าหลานเลาเนาะสิมารับเอา ไปไทยแต่แต่บ่รู้ว่า สิไปเฮ็ดงานหยังเนาะไก่ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเลาก็เฒ่าแล้ว รู้แต่ว่าหลานสาวเนาะลูกของเอื้อยอีพ่อน่ะ เฮ็ดงาน อั่น กรีดยางเนาะ อยู่อุบลราชธานีพี่น้องเนาะ ประเทศไทยพี่น้องอยู่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่อำเภอใดไก่ก็จำบ่ได้เนาะพี่น้อง จำบ่ได้อยู่อำเภอใดก็ เนี่ยเขตแดนนี่ ฝั่งนี้สิเป็นนาปู่คำเนาะแต่ปู่คำบ่ได้เฮ็ดนาปีนี้ มีแต่ฝั่งนี้เนาะเป็นนาอีแม่ อ่า หลายหลายท่านเนาะ ก็ให้กำลังใจก็มาก็หลายเนาะ อ่า บางท่านก็แนะนำคอนเทนต์ให้เนาะ ก็บ่รู้ว่า คอนเทนต์ที่เพิ่นแนะนำมาก็มีแต่ อ่า ชีวิตใช้ชีวิตประจำวันเรานี่แหละ แต่ใช้ชีวิตประจำวันเรานี่มันสิ มันก็สิน่าเบื่ออยู่เดะพี่น้องนะ ไก่ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายเนาะ ไก่ไปไถนา จ้าง <laughs> จ้างหมู่ไถเนาะพี่น้องนะ นาตัวเองนี่ นาแม่เตียงนี่ จ้างหมู่ไถ แต่เมื่อวานนี้ไก่ไปไถ ไปไถนาให้อั่นพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่ข้างเรือนแม่เฒ่าหั้นแหละ ข้างเรือนพ่อเฒ่าหั้นแหละเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เราเราดุดไม้เราสาวไม้มันแบบคำว่าป่วยบ่คือแบบ มันแบบแข็งแรงนะพี่น้อง มันแบบ ดินแข็งแข็งไก่น่ะจนปวดเบิดกะตนกะโตนี่ ไผเอามาเสียบไม้นี่โอ้ย ดำนี่ก็ปักตีนปักมือแล้วนี่ ไปไถนาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่านี่ป๊อมันแบบ ปวดเบิดนี่ตื่นเช้ามามื้อเช้านี่ ต้นโตนี่ มันบ่มีผู้ใดไถเนาะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ลูกเขยเลาก็มีแต่บ่บ่มีลูกเขยชาวนามีแต่ไก่เนาะลูกเขยชาวนามานั่งอยู่หัวนาพี่น้องอยู่แจ้ไร่นาพี่เด้อ สบายดีเทื่อเด้อพี่น้องเด้อไก่ก็อยากถ่ายคลิปเนาะอยากถ่ายคลิปอยากเฮ็ดคลิปให้อ่าท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะได้รับได้ชมทุกวันทุกวันเนาะพี่น้องแต่ไก่บ่มีบ่มีโอกาสเนาะเฮ็ดไปซุมื้อนี้เฮ็ด YouTube ก็บ่ได้แบบสิได้เงินคือหมู่ดอกพี่น้องเอ้ยไก่ก็เฮ็ดไปแบบใจมันมักเนาะนั่นแหละ ใจมันมักก็คือมักแนวใดก็คือเราได้ถ่ายทอดอ่าชีวิตเราไว้เนาะบันทึกไว้อยู่ใน YouTube เนาะ อ่าไว้บอกต่อลูกต่อหลานเนาะ อ่าเราอ่าเคยเฮ็ดแบบนี้เคยเฮ็ดหยังแหน่เนาะ แบบตอนเรายังหนุ่มยังน้อยเนาะเออเราก็เอ่อหน้าตาเราก็สิเป็นประมาณนี้เนาะก็สิได้อ่าให้เขาเจ้าเบิ่งเนาะลูกหลานเนาะ บัดเพิ่นใหญ่มาเพิ่นก็สิรู้เนาะ คือตอนนี้ไก่ก็ถ่าย auto ไว้เนาะก็ลง YouTube ไว้เนาะบัดเผื่อโทรศัพท์อ่าเพพังหรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่เนาะก็สิอันนั้นก็สิได้เบิ่งแหน่ในใน YouTube เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละไก่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะโอ้ย ขอบใจหลายๆที่ให้กำลังใจไก่เนาะ โอ้ ไม่กะ บ่ได้เอาทางเนาะเพราะว่าอีพ่อบ่อยู่พี่น้อง บ่ได้ทางลง <coughs> หมู่ก็ไถส่ำนี้แหล้วเนาะ จ้างมันส่ำนี้ หามันเนาะบ่ว่าจ้างหามัน ได้ส่ำนี้ก็ดีแหละ เกี่ยวไม้ไผ่ก็ส่ำนี้ มันก็บ่ได้ทางเนาะมันมีมีหน้าที่ไถมันก็ไถอย่างเดียว หายแต่พี่พี่น้องเอ้ยสุดผู้ใดฮอดหม้องเรือนผู้ใดพี่น้องหม้องแคมเรือนผู้ใด เจ้าว่าเท่าใด <laughs> ถ้าตีเป็นเงินไทยก็บ่ฮอดพันบาทพี่น้องเอ้ย หลักร้อยเนาะ ก็หาหมู่จ้างหมู่เนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเขตแดน ไร่นี้เนาะสุดท้าย ขึ้นพู้น นี่แหละพี่น้อง ไร่นี้เนาะเขตแดน สื่อลงไปนี่ บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย อีพ่อก็เลยไปเนาะ ไปเผื่อว่ามี พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ ไคกว่าอยู่เรือนอยู่เรือนมันก็ บ่มีอิหยังดีขึ้น มีแต่ สิกิน เกลือแหล้วต่อไปคันบ่ไปหา พี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจซุมื้อนี้ เงินลาวก็เฟ้อเดี๋ยวนี้ อ่าไปแลก หว่างหว่างเที่ยงนี้เนาะหว่างสิบสองโมง ตอนนี้เงินลาว หนึ่งพันบาทไปแลกมาเป็นเงินกีบได้เจ็ดแสนกีบพี่น้องเอ้ย สุดยอด จักสิ อยู่รอดฮอดไสหยังวะ พนักงานลาวนี่โอ้ย คางโอ้ยโอ้ยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไคแต่ไก่ เป็นลูกชาวนา บ่มีเงินเดือนพนักงานคือเขา ปวดไปเบิดพี่น้องเอ้ยแถวนี้ เอิกนี่นี่นี่เนาะ นี่นี่แถวนี่แหละ ปวด ไปไถนาวานมันปวดพี่น้อง มันมันเป็นครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องมันสิปวดแต่ถ้าเราไถไปเรื่อยมันก็สิลึงมันก็บ่ปวดมันก็เซาปวด ถ้าอีแม่ก็ยาวนะพี่น้อง บางคนก็ มีดราม่ากันที่น้อยแบบ อยากให้ แบบอยากให้ไก่เสียหายบางคนก็แบบ เว้าใส่ไก่ใส่ร้ายไก่บางคนก็ แถวเว้าง่ายง่ายซะ แถวบ้านไก่นี่บัดมันมีแต่คนอิจฉากันพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายง่ายซะ ไก่รู้เบิดเนาะแต่ไก่บ่อยากเว้าซื่อ ไก่สินิ่งไว้ ถึงเวลา ถึงเวลาไก่ก็สิเอาคืนคือกัน ไก่บ่ปล่อยให้ไผอั่นเฮ็ดไก่ฝ่ายเดียวดอก ไก่แค่รวบรวมไว้เนาะ รวบรวมไว้เดี๋ยวไก่สิ จัดการเอง ไก่บ่แม่นสิเป็นคนแบบ สิโดนกระทำฝ่ายเดียวบ่ได้ ซุมื้อนี้ไก่ก็ อดทนมา หลายเนาะความอดทนไก่ สูงนะพี่น้องความอดทนไก่ ไก่ยังรู้สึกตัวเองได้ มันบ่คือแต่กี้ ความอดทนแต่กี้ไก่ตอนเป็นไก่เป็น วัยรุ่นกว่านี้เนาะ โอ้ยสิเว้า บ่อยากเว้าแหละ อิหยังอยู่ใกล้มือนี่หมุนเบิดไก่ ความใจร้อนของไก่ ไผสิคิดจั่งใดก็ตามเนาะ ไผสิคิดว่าไก่เป็นนักเลงหรืออันธพาลก็ตามเนาะ แต่ไก่บ่เคยเฮ็ดผู้ใดก่อนเนาะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดไก่อะถึงไก่สิบ่ได้เฮ็ด คือตอนนี้เนาะอีกสิบปีซาวปีไก่ก็ ไก่บ่เคยลืม ถ้าไก่บ่เฮ็ดแบบ ถึงขั้นแบบ อ่า ให้เจ็บปวดญ้อนฝีมือไก่บ่ไก่บ่เฮ็ด ไก่บ่เอาแบบ มือไปตัวเองไปเปื้อนนำอั่น คนบ่ดีแบบนั้นดอก ออกมาแล้วก็ซูนพี่น้อง <laughs> พี่น้องเด้อพี่น้องก็อยากรู้แหล้วเนาะไผบ่ได้เฮ็ดสิว่าคันไผอยากรู้ก็แชตมาถามส่วนตัวเนาะ เรื่องแบบนี้มันบอกแบบสาที่สาธารณะบ่ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเนาะที่ให้กำลังใจไก่เนาะ มาตลอดเนาะ อยู่ดีมีแรงสู่ทุกคนเนาะ ฝากไลก์ฝากแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณอ้ายเอื้อย ขอบคุณผู้มีพระคุณเนาะขอบคุณอ่าท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะที่ให้กำลังใจ support ด้านเบิ่งคลิปหรือว่า support อ่า ด้าน อื่นๆเนาะหลายด้านเนาะเบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะ แล้วก็ อ่าอยู่เบื้องหลังของไก่เนาะก็เพิ่นสิรู้ดีเนาะ เพราะไก่ ก็ ที่ผ่านมาก็เพิ่นมีผู้ใหญ่เนาะคอย support อยู่เบื้องหลังไก่มาตลอด ช่วงนี้ อ่าช่วงนี้มีแต่ช่วงนี้ไก่กับ กับเพิ่นก็ ต่างคนก็ต่าง อ่าเฮ็ดหน้าที่เฮ็ดเวียกตัวเองเนาะหาเงินหาคำ ไก่เข้าใจเนาะ เข้าใจอ่า ผู้ใหญ่เนาะทุกท่าน เพิ่นก็ บ่ได้ร่ำรวยมากมายเพิ่นเพิ่นก็เว้ากับไก่เนาะ ที่เพิ่นอ่าส่งเงินมาให้ อ่าญ้อนความ รักความแพง ความผูกพันเนาะ บ่แม่นเพิ่นสิ อ่าเพิ่นก็บ่ได้รวยเพิ่นว่าแนวนี้ คือเดี๋ยวนี้ไก่ก็มีครอบครัวเนาะ เพิ่นก็ต้องให้ไก่เนาะ ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง แต่บ่รู้สิยืนฮอดไส <laughs> ลำแข้งตัวเองก็สิหักแล้วนี่ จ่อยแฮงแยงแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อยเบิดพี่น้องท้อ ท้อเบิดเดี๋ยวนี้นะบ่แม่นเว้าแล้วเมื่อยท้อเลยแหละ แต่ไก่บ่ถอยอย่างเดียวเนาะมีแต่สู้อย่างเดียว ท้อได้แต่บ่ถอย นั่นแหละฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงพี่น้อง